สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มารอฟังลุง แถลงข่าวในวันนี้นะคะ
แถลงนะทุกท่านเดี๋ยวติดตามด้วยนะฮะ
เข้ามารถเลยเขาไปตามยัง
ใช่ค่ะ
จากนี้ไปสัก5 โลได้ไหม
มีการตาม
กี่วันแล้วกี่วันแล้ว
ตั้งแต่งานมาทำหาปองอ่ะ
เราไปวัดกี่วันแล้ว ไปไกลแล้ว
มานา
มาทำหาปองวันที่25
ทางวัด
3 วัน 3 วันนี้
ไปไกลแล้ว
เดี๋ยวใครมีคำถามก็เตรียมไว้ในใจเด้อ มีอะไรจะถามมีอะไรจะคุยกัน มีใครไม่ได้ไปบ้างศาลวันนี้
ไม่ได้ไป มาไม่ทัน
ไปก็ กลับหมดแล้ว
นั่งเฝ้าบ้านลุง
เข้าบ้านครับ
เฝ้าบ้านลุง
พี่ออสขายบ้านยัง
ยังครับ
ได้ข่าวว่าพี่ขายบ้านอ่ะ
ยังไม่ได้ขายครับ ยังครับ
สรุปแล้วไม่ขายใช่ไหม
ยังครับยังไม่ขายครับ
พี่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
แล้วทำไมไปแต่ฝั่งนู้นนะ
นะ พอดีผมมาจากอุดรนะฮะพอดี
ไปลงแต่ฝั่งนู้นเลย
ยังครับผมมาอุดรผมก็ ไปหาแกครับว่า คือว่ามาอุดรคือว่าไปช่วยงานแกนิดหน่อย ก็แวะมานี่นะ
กันมดเหรอโอ้ยกันมด
ตอนนี้ศาลก็ได้ตัดสินแล้วนะครับ คดี ทำร้ายนักข่าว จากที่ต่อสู้มาหลายหลายเดือน นะครั้งที่แล้ว ที่ศาลนัดไป ฟังคำพิพากษา พอดีอัยการท่านส่งคำฟ้อง ไปที่ศาล หลังจากศาลท่านพิจารณาท่านอ่านสำนวน มันมีคำว่าพยายามบีบคอ และทุบหลัง นักข่าว3 ที ซึ่งการให้ คำฟ้องดังกล่าวทำให้ผม บอกต่อศาลว่า พฤติกรรมที่มีการบีบคอนะผมไม่ได้ทำ แต่ทุบหลังผมยอมรับว่าผมทุบหลัง ถ้ามองว่าเป็นการทุบหลังผมก็ยอมรับ เพราะภาพมันออกไปเหมือนการทุบหลัง ซึ่งเขาแจ้งข้อหาผมไปสามข้อหา ข้อหาหนึ่งคือชิงทรัพย์ สองคือทำร้ายร่างกาย สามข่มขืนจิตใจ ซึ่งวันนี้ผมต่อสู้แล้วมันเข้าข้อกฎหมายแค่ข้อเดียว คือทำร้ายจิตใจข่มขืนจิตใจ ซึ่งทำร้ายร่างกายมันไม่เข้า ตามที่พิพากษาแล้วก็คือเข้าข้อเดียว ตามที่ผมได้ฟัง ศาลพิพากษาวันนี้ คือเข้าข่มขืนจิตใจ ทำให้เขารู้สึก ไม่ปลอดภัยนั่นแหละ ซึ่งบาดแผลไม่มี เพราะว่าไม่มีใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์ไม่มีคำว่ามีการบาดแผลน้องไม่ได้รับบาดเจ็บ ที่อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ วันนั้นเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเราก็เห็นเราก็รู้ ซึ่งถ้าผมไม่ต่อสู้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสู้ไปเพื่ออะไรถ้าให้ผมยอมรับตั้งแต่แรก ผมจะไปจ้างทนายเพื่ออะไร เพราะเราต้องการความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นคนทั่วไปประชาชน คนธรรมดาก็ต้องต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ศาลคือที่สุด ที่พวกเราจะต้องพึ่งพา อาศัยคนทั่วไปต้องพึ่งพาศาล ศาลท่านตัดสินวันนี้ คือตามระเบียบ ผมต้องถูกคุมตัว ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เฝ้าศาลก็ใส่กุญแจมือผมในห้องพิพากษา ก็ขึ้นบัลลังก์หนึ่งวันนี้ขึ้นบัลลังก์หนึ่ง เราก็คุมตัวนักโทษนั่นแหละ ก็ใส่กุญแจมือก็รับฟังคำพิพากษา จนกว่าศาลน่าจะตัดสินเสร็จแล้วค่อยถอดกุญแจมือ ถ้าเป็นกฎเป็นระเบียบ ถ้าใครมีโอกาสไปนั่งแบบผมก็ไม่ต้องตกใจถ้าโดนใส่กุญแจมือ ตั้งพงก็ไม่ต้องตกใจ มานาก็ไม่ต้องตกใจ วันที่เขาพิพากษาเราต้องโดนใส่กุญแจมือ พี่ไม่ต้องดิ้นนะพี่มานา พี่ต้องเก็บอาการพี่ต้องเก็บอาการให้อยู่นะ พี่อย่าร้องไห้นะ กลัวไป กลัวพี่
กลัวอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวพี่ ศาลเป็นที่สูงสุดแล้ว วันนี้ศาลพิจารณาแล้วนะครับผมก็มีความผิด แต่ด้วยเนื่องด้วยผมก็รับสารภาพ นะส่วนที่ทำร้ายร่างกายข่มขืนจิตใจเขาก็ จำคุก2 เดือน กับปรับ 10,000 บาท แต่ ด้วยที่ผมก็รับสารภาพแล้วก็ไม่มีคดีความไม่เคยมีคดีความไม่เคยมีความผิด พูดง่ายก็เป็นคนที่ ไม่เคยต้องคดีอะไรต่างๆไม่เคยมีประวัติ ศาลท่านก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคือจำคุก1 เดือน แล้วก็ปรับ 5,000 บาท ซึ่ง ทุกคนไปอ่ะเราไม่ได้เข้าไปในศาล ก็มีศาล ทุกคนถ่ายก็ถ่ายจากข้างนอก แล้วถ่ายจากข้างนอกเพราะเราต้องให้ความเคารพศาล
หอยแครงเข้าโลก่อน
ใครจะจำคุกแทนผมมั่ง ยกมือ
กี่เดือน
พี่มานะเดือนหนึ่ง
ต้องรอแล้ว
พี่ยอด
เป็นกำลังใจให้ดีกว่าครับ
ฮะ ไหนบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลไง
สายลุงพลครับ
แทนครับลุงพลครับผมมาจากสุรินทร์นะนี่ครับ
ครับ ไปบ้านนอก
ครับ
1 เดือน
ครับไม่น้อยไป1 เดือน
โอเคครับบอก
โอเคครับ
โอเคบ่ครับผม โอเคครับ
เราลงอาญาปีหนึ่ง นะโทษจำคุกเราลงอาญาปีหนึ่ง คือทางนี้ทั้งนั้นช่วงนี้มด ก็ต้องอยู่แบบมอมอแม่แม่ นะต้องไม่มีคดี ไม่ให้มีความผิด เหมือนกัน ทำคุณบูชาโทษ ก็คือเราต้องทำคุณให้กับประโยชน์ให้กับสังคม
จบแล้ว
แล้วก็อีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมเป็นห่วง คือ <coughs> เมื่อเช้านะมี ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศท่านโทรมาคุยกับผมตอนเช้า ก็ใช้เวลาคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง มันมี บุคคลคนหนึ่งนะบุคคลเดียวนะ ต้องขอบอกว่าแค่คนเดียวเท่านั้น ที่ท่านเอ่ยชื่อที่ได้คุยกับผม นะจะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก๊วนอะไรแล้วแต่ผมไม่ได้ว่าโดยภาพรวมนะแต่ท่านเฉพาะเจาะจงแค่คนเดียว ว่ามีพฤติกรรม บริจาคเงิน เปิดบริจาครับเงินเพื่อที่จะไปทำโรงทาน ซึ่งมันไม่เหมาะสม ผมมองว่าการทำโรงทาน เราต้องทำด้วย เงินของเรา กลุ่มของเรา ถ้าเราจะทำ เราต้องคุยกันเรื่องการทำโรงทาน ไม่ใช่ไป เรียกขอความสนใจกับ FC ทั่วโลกอะไรก็แล้วแต่ ขึ้นไลฟ์สดแล้วไปขอรับบริจาคจะทำโรงทานกฐิน9 ต้น กับลุงพลป้าแตน ซึ่งผมไม่ได้มีความคิดที่จะทำแบบนั้น อันนี้ท่านระบุเป็นคนนะเป็นรายบุคคล ไม่ว่าคนกลุ่มนั้นจะมีกี่คนก็ช่างแต่ท่านระบุแค่คนเดียว แต่เชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะรู้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นแก๊งเป็นก๊วนอะไรก็แล้วแต่ นะใครจะตั้งกลุ่มเป็นก้อนนะยูทูบเบอร์ 3-4 คนไปตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อน ผมบอกเลยผมไม่ได้มีความรับผิดชอบทุกคนขนาดนั้นเพราะทุกคนเข้ามาบอกว่าเป็น YouTube สายลุงพล คำว่าสายลุงพลไม่ใช่ว่าลุงพลต้องรับผิดชอบหมดทุกคนเพราะทุกคนเป็นสื่ออิสระ มีใครขึ้นตรงกับผมไหมอ่ะ มีใครเอาใบสมัครมากรอก เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลมีไหม ผมเคยขอบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนกับทุกคนที่มาทำ YouTube ครั้งแรกโดนปฏิเสธ จนผมบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย กฎกติ